วัยรุ่นสายซิ่งไม่ควรพลาดครับ อยู่กับ Honda Jazz GK เข้าใหม่คันนี้รุ่น 1.5 V Plus ที่เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ ปี 2016.17 ครับ กับราคาค่าตัวนะครับ สุดคุ้มครับ 359,000 บาทเท่านั้น ผู้ชมได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้ ล้อผมจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้นะฮะรุ่นรองท็อปครับ ภายในคุมโทนมาเป็นเบาะหนังสีดำล้วนจอกลางมีให้ครบกล้องหลังมีเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 7,000 ต้นนะผู้ชม สภาพสวยโครงสร้างเดิมนะครับ รับประกันโครงสร้างครับว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ เลขไมล์คันนี้ครับ 100,000 กับอีก 3,000 โล ใครสนใจนะครับ ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อปทออโต้นะครับคลิปนี้ครับอยู่กับรถสายซิ่งนะครับ Honda Jazz 1.5 V Plus นะครับคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปเลยนะครับกับราคาค่าตัวเพียง 359,000 บาทครับไม่ต้องไปเสียเงินดาวน์นะออกห้างป้ายแดงนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 7,100 นะครับปี 2016 จดปี 17 นะครับนะปีไม่ลึกไม่ใหม่จนเกินไปนะครับกำลังน่าใช้งานเลยนะครับสำหรับคันนี้ผมจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นล้อแต่งแล้วก็ท่อแต่งนะผู้ชมนะครับเสียงท่อเขาเนี่ยโอ้โหนิ่มมากผู้ชมนะครับฟังแล้วสบายหูสุดๆนะครับนะแล้วคันนี้นะครับเป็นรถเกรด A ครับเราคัดเข้ามาขายนะครับเกรด A 5 ดาวนะครับมีช่างจากหน่วยงานภายนอกเข้ามาตรวจรถ ตรวจเช็ครถให้นะครับมาตรฐานสากลเลยนะฮะได้เกรด A 5 ดาวครับคันนี้นะตรวจให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา Honda Jazz GK ไว้ใช้งานอยู่นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่าสุดๆ ราคาดีสุดๆนะครับรถเดิมพร้อมใช้งานเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงนะครับเข้ามาได้ที่บริษัททออโต้สาขาที่ 2 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับนี่นะเข้ามาหาผมได้เลยนะครับผมท็อปทออโต้นะครับที่ปรึกษาการขายนะครับอยู่ติดถนนสุวินทวงศ์ซอยสุวินทวงศ์1/1นะครับใครมาไม่ถูกนะฮะ add ไลน์ผมมาครับ contact ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้ นะครับนะสำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะครับรายได้นะครับ 15,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะครับต่างจังหวัดครับผมมีเจ้าหน้าที่ธนาคารเข้าไปวิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับก็ไม่ต้องยุ่งยากในการขึ้นมาเซ็นเอกสารที่กรุงเทพนะครับนะแล้วก็ตัวรถเนี่ยมี warranty นะครับจากศูนย์ Honda นะครับผม warranty ให้ยาวๆเลย 1 ปีเต็ม นะครับหรือว่า 30,000 โลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน นะครับนะเรียกได้ว่าใช้งานได้อย่างสบายใจทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับภายนอกภายในคันนี้กันบ้างนะครับแล้วก็มาเช็ครถกันด้วยรอบคันเดี๋ยวผมพาเช็คทุกซอกมุมเหมือนคุณผู้ชมเนี่ยมารับชมตัวรถที่บริษัทด้วยตัวเองนะครับนะ Honda Jazz โฉม GK นะคนหาเยอะมากนะครับไฟหน้าครับได้เป็นหลอดฮาโลเจนสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตกแต่งมาเป็นกระจังหน้านะสีดำนะครับนี่นะกระจังหน้าสีดำแล้วก็ตัดสลับกับเส้นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้นะตอนนี้ได้เป็นป้ายเก่า นะครับไฟตัดหมอกซ้ายขวาติดมาให้ครบๆในคันนี้เรียบร้อยเป็นรุ่น V พัทนะฮะรุ่นรองท็อปนะปี 16.17 นะครับ เหลี่ยมสันคมบอดี้สวยงามครับไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับเราทำการสปาเก็บงานมาให้พร้อมใช้เลยนะครับนี่นะฮะไม่มีรอยขูดขีดนะครับแต่อย่างใดนะรถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับนะแต่งแค่ล้อกับท่อให้เท่านั้นนะครับเพื่อความซิ่งของตัวรถนะ Honda Jazz เนี่ยนะครับเขานิยมแต่งประมาณนี้แหละ นะครับ นี่รอยต่อต่างๆนะครับแนบแน่นครับคุณผู้ชมนะฮะตัวล้อเนี่ยได้เป็นล้อแม็กนะครับแม็กแต่งแบบนี้เลยนะครับขอบ15นะฮะโอ้โหสวยมากคุณผู้ชมล้อแม็กเนี่ยไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะครับนะได้ยางปี 2023 ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับยางใหม่นะครับแล้วก็เรนซุ้มโป่งล้อเนี่ยก็ถือว่านะครับแต่งแบบทรงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะแต่งช่วงล่างมานะครับใส่สปริงโหลดมาให้นะนิดนึงนะผู้ชมเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับคันนี้นะฮะใส่สปริงโหลดมาให้แล้ว นะครับนี่โอ้โหหล่อสุดๆ นะครับด้านข้างครับก็ไม่มีรอยบุบรอยยุบนะคุณผู้ชม นะครับพี่ดูได้เลยเนี่ยเหลี่ยมสันคมต่างๆนะครับสวยงามนะ Honda Jazz คันนี้ 359,000 บาทนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าพี่ๆจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับพนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการเจ้าของกิจการค้าขายต่างๆออกได้ครบเลย นะครับ กระจกข้างครับสีเดียวกับตัวรถนะปรับและพับแบบไฟฟ้าแบบนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับนี่นะฮะผมวนรอบคันให้ดูก่อนรอบนึงนะคุณผู้ชมนะครับรถเนี่ยสวยจริงๆพี่ดูทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะทรงบอดี้ของเขานะครับนี่นะใส่สปริงโหลดเข้าไปเนี่ยโอ้โหยิ่งหล่อเลยคุณผู้ชม นะครับ นะกุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับรองรับกุญแจ Smart Keyless Entry ด้วยนะนี่ นะครับโอ้โห กระจกก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับนี่กระจก part เดิมนะจากโรงงาน Honda นะฮะโอ้โหราคาดีสุดๆนะครับใครที่มองหารถที่แบบว่าเอาไว้ใช้งานขับขี่ในเมืองนะครับขับขี่ไปเที่ยวนะพาแฟนพาพ่อพาแม่ไปเที่ยวนะครับขับขี่ไปช้อปปิ้งนะฮะหรือว่าขับขี่กลับบ้านทำงานนะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะได้เครื่อง 1,500 นะคุณผู้ชมนะครับนี่ล้อก็แต่งมาขออภัยนะท่อก็แต่งมานะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าเสียงท่อเนี่ยผมชอบสุดๆ นะครับเดี๋ยวตอนสตาร์ทรถเนี่ยเดี๋ยวผมลองเหยียบคันเร่งให้ดูด้วยนะให้ฟังเสียงท่อ นะครับพี่ๆจะต้องชอบคุณผู้ชม นะครับไฟท้ายครับนี่ฮะได้เป็น LED นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะนี่โคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวนะครับกล้องหลังกล้องถอยก็เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมเส้นกะระยะ นะฮะนี่โอ้โหท้ายก็หล่อนะ Honda Jazz ตัว Hatchback นะครับด้านหลังครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยโลโก้ iVTEC โลโก้ Honda Jazz นะครับกระจกด้านหลังครับ part เดิมนะฮะนี่นะครับโอ้โหรองรับน้ำมันสูงสุดถึง E85 นะไฟเบรกโดย3อยู่ตรงกลางมีเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin เรียบร้อยมีที่ปัดน้ำฝนให้นะครับ นะบริเวณด้านท้ายนะครับก็ถือว่ากว้างเลยนะครับภายในเบาะหนังสีดำนะคุณผู้ชม นะครับนี่เบาะแถว2นะครับสามารถพับได้ด้วยนะครับพับเนียนเรียบไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยพื้นที่นะครับใช้สอยเยอะมากคุณผู้ชมภายในกว้างนะครับ Honda Jazz คนหาใช้เยอะมากคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับอารมณ์อะไรหาง่ายนะอันนี้พี่สบายใจได้เลยนะ maintenance ก็ถูกนะครับน็อตครับไม่มีรอยแกะรอยแงะนะสำหรับน็อตฝาท้ายนะครับแล้วพี่ดูนี่โอ้โหรางน้ำฝนนะครับยังเห็นเม็ดอาร์คอยู่เลย น็อตนะครับไม่มีการแกะนะนี่เม็ดอาร์คนะครับไม่มีประวัติพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับไม่มีตัดต่อตัวรถนะครับของเราเน้นขายเป็นรถแบบเดิมๆสภาพสวยรถเกรด A นะครับไฟท้ายของเดิมจากโรงงานสแตนเล่คุณผู้ชมนะครับนี่นะทุกอย่างเดิมโรงงานยกเว้นล้อท่อแล้วก็ใส่สปริงโหลดมานะครับแค่นั้นเลยคุณผู้ชม นะฮะนี่เดี๋ยวผมลองพับเบาะให้ดูนะครับเบาะเขาจะพับได้แบบ เรียบไปเลยนี่แบบนี้ นะครับเนี่ยเบาะพับเรียบไปเลยคุณผู้ชม นะครับเรียกได้ว่าเป็นรถขนาดเล็กนะครับอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ที่สำคัญประหยัดด้วยเครื่อง 1,500 นะเติม E85 ได้เลย นะครับนี่นะพาวนรอบคันเรียบร้อยนะครับอันดับต่อไปนะเดี๋ยวผมพาเช็คโครงสร้างกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นยังไงนะดูไปพร้อมกันนะผมก็ยังไม่ได้เช็ครถนะครับเช็คไปพร้อมกันเลยนะครับทีนี้เราเช็คกัน ที่บริเวณน็อตเสาบีครับฝั่งซ้ายนะครับนี่ นะน็อตก็ไม่มีรอยแกะคุณผู้ชมต้องแบบนี้ นะครับรหัสต่างๆอยู่ครบนะครับนี่นะน็อตทั้งบนและล่างไม่มีรอยแกะรอยแงะนะฮะแผ่นเพลทครับ เพลทเดิมนะเลขตัวเครื่องเลขตัวรถเนี่ยตรงเล่มแน่นอนนะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับสครับเพจตรงรุ่นกับ Honda Jazz แบบนี้เลยนะครับและภายในคุณผู้ชมดูฮะ คุมโทนมันเป็นสีดำนะครับได้เป็นเบาะหนังนะคันนี้นะครับเบาะหนังเรียบร้อยไม่ใช่เบาะผ้านะกระจกพาร์ทเดิมนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย นะฮะโอ้โหทีนี้ดูเม็ดอาร์กันบ้าง นะครับนี่เดี๋ยวผมแกะแงะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะที่ดูเนี่ยโครงสร้างนะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับแล้วก็ไม่มีกลับสีมานะที่ดูสีภายในนะครับไม่มีพ่นสีมานะผู้ชมนะครับไม่มีโดนไม่มีจิ้มมานะครับได้สภาพแบบนี้ไปในราคาแบบโอ้โห300,000 กลางเนี่ย ผมว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะได้รถ1คันไปใช้งานผ่อนชิวๆฟรีดาวนะประมาณเดือนละ 7,000 ต้น นะครับประมาณ 7,100 ประมาณนี้นะครับนี่โอ้โหเม็ดอาร์คนะครับโครงสร้างนะ บาร์ด้านหลังนะครับนี่นะโค้งอะไรต่างๆนะครับไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปนะครับ นะโอ้โหใครที่สนใจนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับไม่ว่าพี่ๆจะทำอาชีพไหนนะครับถ้าเกิดว่าไปได้เนี่ยผมดันให้เต็มที่แน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมดูแลให้ทุกสิ่งทุกส่วน นะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจรถนะครับมีใบ cer นะครับให้พี่ดูอย่างชัดเจนนะฮะแล้วก็ มีการ warranty ตัวรถให้ด้วยเป็นตัวประกันนะครับของ เลมอนเนดนะครับแถมไปให้เลยนะครับประกันเครื่องประกันเกียร์นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์หรือว่าเรื่องเกียร์นะครับพี่สามารถเอาเข้าเคลมศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศนะครับนี่กระจกนะครับ Honda ทุกบานทีนี้เรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง นะครับนี่นะฮะภายในนะให้ดูกันแบบ โอ้โหกว้างๆเลยนะ Honda Jazz นะ น่าจะเอาแบบว่าเข้ามาขายอีกรอบหนึ่งนะในประเทศไทยนะผมมองว่า Honda Jazz เนี่ยน่าจะขายดีกว่า City ซะด้วยซ้ำนะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะคุณผู้ชมนะครับนี่ โอ้โหเป็นไง นะโครงสร้างต้องแบบนี้คุณผู้ชมนะจะซื้อรถทั้งหนึ่งคันต้องซื้อให้ได้แบบนี้ครับ นะฮะเนี่ย Honda Jazz นะใครจะซื้อไปให้แบบลูกสาวลูกชายใช้งาน นะครับขับขี่ไปมหาลัยขับขี่ไปโรงเรียนพวกนี้นะคันนี้เหมาะจะเป็นรถคันแรกนะครับของพี่ๆหลายๆท่านเลย นะครับนี่ นะน็อตครับไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับสติ๊กเกอร์ความดันลมยางอยู่ครบ scuff plate ตรงรุ่นครับนะฮะน็อตเสา A นะครับมีช็อคนะครับจากศูนย์เนี่ยแต้มไว้ให้เลยนะครับแสดงว่าเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอด นะฮะและพี่ดูเนี่ย เม็ดอาร์คนะครับนี่ให้ดูแบบชัดๆเลยนะคุณผู้ชม นะครับเม็ดอาร์คนะฮะยังเห็นชัดเจนโครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับทีนี้ผมพาเช็คโครงสร้างกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอันดับต่อไปนะผมขออนุญาตพาชมภายในนะครับใครที่สนใจคันนี้ นะครับสามารถติดต่อโทรเข้ามาจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลย Honda Jazz นะครับเพิ่งเข้ามาและมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับในร้านเนี่ยหายากมากผู้ชมนะครับกว่าจะได้มา1คัน นะครับพี่ๆต้องรีบจองให้ทันนะครับนะเพราะว่าเซลล์ที่บริษัทผมเนี่ยมีกว่า 20 ท่านแย่งกันขายนะคันนี้นะฮะภายในนะครับได้เป็นเบาะผ้าครับแบบนี้เลยนะครับเบาะผ้าสภาพใหม่ครับไม่มีรอยขาดรอยช้ำนะครับนะพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับสามารถ control จอได้นะครับปรับเปลี่ยน volume ทุกอย่างได้นะฮะด้านข้างก็เป็นสีดำครับผู้ชมตรงนี้เป็นออกหนังๆนะเป็นหนังนะครับนะกระจกครับไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับมี central lock ให้มีตัวล็อกกระจกให้แล้วก็กระจกข้างก็ปรับและพับแบบไฟฟ้าอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับปุ่ม Econ Mode อยู่ด้านขวามือนะครับมี Traction Control การลื่นการไหลให้เรียบร้อยนะครับนี่นะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านล่างกันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อความสบายใจนะนี่นะฮะ ตัวน็อตนะครับพี่สังเกตนะครับนี่นะฮะน็อตต้องไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดนะครับนะไม่มีประวัติจมน้ำมาอันนี้พี่สบายใจได้เลยนะครับ มีแท่วางแก้วให้นะครับ2จุดซ้ายขวาบริเวณตรงนี้นะ ที่วางแก้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับนี่นะฮะปุ่ม Engine Start Stop อยู่ด้านซ้ายมือนะครับเหยียบเบรกนะกุญแจต้องอยู่ภายในตัวรถนะครับนี่กุญแจเป็นแบบนี้นะกุญแจรีโมทนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย นี่นะครับสตาร์ทเรียบร้อยแล้วครับผู้ชมนะฮะเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เลขไมล์นะครับ 103,000 368 กิโลเมตร ไมล์น้อยด้วยคุณผู้ชมนะครับลองหารเฉลี่ยต่อปีดูนะครับใช้ไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็สภาพรถนะครับด้วยหลาย ๆ อย่างนะครับถือว่าคุ้มแล้วก็น่าใช้งานนะคุณผู้ชมนะครับนี่นะครับไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางแบบนี้ครับนะฮะคอนโซลนะครับทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่านะอาจจะโดนใจวัยรุ่นหลาย ๆ ท่านนะครับแล้วก็คันนี้ได้เป็นจอเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับเป็นจอระบบทัชสกรีนนะฮะสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธต่างๆได้ฟังเพลงฟังวิทยุได้นะครับแล้วเวลาเราเข้าเกียร์ R นะครับนี่นะก็จะมีกล้องหลังกล้องถอยนะครับพร้อมเส้นกะระยะให้ครบเลยนะครับปรับมุมมองได้3ระดับนะครับนี่นะใกล้ไกลกลางแล้วแต่การใช้งานของพี่ๆเลยนะครับทีนี้ตัวแอร์นะครับได้เป็นแอร์ระบบออโต้เรียบร้อยนะครับหน้าปัดดิจิตอลสวยๆแบบนี้เลย นะครับด้านล่างก็จะเป็นรูเสียบ HDMI นะครับ USB Power Outlet มีให้ครบเลยนะครับวางของเล็กน้อยนะครับอยู่ด้านหน้าบริเวณตรงนี้วางแก้ว2จุดครับเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับแล้วก็ เบรกมือนะครับอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับนี่นะแล้วบริเวณตรงนี้ก็วางแก้วได้อีกนะครับวางของได้นะโอ้โห สวยมากผู้ชมนะครับแอร์แบ็กมีให้เรียบร้อยนะครับ2ใบคู่หน้านะผู้ชมแล้วก็มีกระจกให้ด้วยนะครับบริเวณฝั่งคนขับนะฮะ นี่นะโอ้โห เล่มคู่มือทุกอย่างอยู่ครบ นะครับประวัติศูนย์มีที่มาที่ไปชัดเจนนะฮะนี่นะครับโอ้โห คุ้มนะครับราคา 359,000 บาทเองคุณผู้ชม นะ ได้แจ๊ส GK 1 คันไปใช้งานนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ นะติดแบบว่าให้ฟังเสียงท่อนะครับพี่ๆนี่เดี๋ยวผมจะเหยียบคันเร่งนะพี่ลองฟังเสียงท่อดูนะครับ เนี่ยนะครับ เสียงท่อเขาจะแบบ เนี่ย เขาจะเสียงแบบ smooth นะครับ นะเสียง smooth มากนะครับผมมองว่าโอ้โหสายซิ่งหลายๆท่านน่าจะชอบ นะครับนะฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 พี่ๆนะครับรีบจับรีบจองกันให้ทันนะครับ Honda Jazz ผมมีแค่คันเดียวเท่านั้นแล้วก็นานๆมาทีด้วยหายากสุดๆนะครับที่ราคาจะแบบดีแบบนี้ นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะห้องเครื่องครับสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะชมได้เป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับของโรงงาน Honda iVTEC นะครับ 1.5 ลิตรนะฮะนี่นะครับโอ้โหบริเวณเครื่องยนต์นะครับนิ่งกริบเลยคุณผู้ชมนะครับนะไม่มีปัญหาใช้งานได้ปกติแบบนี้เลยระบบเบรก ABS ทุกอย่างเดี๋ยวช่างเขาเช็คให้ครบคันนะครับระบบไฟระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกให้ด้วยนะครับเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะพี่ๆนะครับน็อตครับไม่มีร่องรอยการแกะการแงะครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนี่ไฟหน้าของเดิมนะครับโรงงานสแตนเล่นะครับนี่คานด้านหน้าไม่มีการชนมานะคุณผู้ชม นะครับไม่มีการชนมานะแบบนี้เลยนะครับนี่ นะโอ้โห นะเรียกได้ว่าคุ้มสุดๆนะฝาหน้านะครับฝาหน้ามีร่องรอยการแกะนิดนึงนะครับนี่น่าจะแกะไปทำสีนะครับแต่ว่าเป็นฝาเดิมนะครับเป็นฝาเดิมนะครับฝาเดิมจากโรงงานนะครับนี่นะฮะโอ้โหรูระบายอากาศคมสวยนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะมกนะไม่ท้าแข็งชัดเจนนะครับตรงนี้เนี่ย เข้ามามีฝุ่นเนี่ยนะครับแสดงว่าเป็นฝาเดิมนะครับเป็นฝาเดิมจากโรงงานแน่นอน นะฮะ นะครับโอ้โหทุกจุดทุกส่วนนะครับพร้อมใช้งานแล้วครับพี่ๆคันนี้ นะครับใครสนใจนะรีบเลยนะครับจอง 3,000 บาทนะครับ จอง 3,000 บาทเงินจองเนี่ยผมไม่มียึดนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน 100% อันนี้พี่สบายใจได้เลย นะครับเงินของพี่จะไม่สูญหายแน่นอน นะฮะ โอเคครับฝากไว้ประมาณนี้ครับสรุปหน่อยละกันนะครับคันนี้ Honda Jazz GK ครับรุ่น 1.5 V Plus นะครับรองท็อปปี 16.17 ครับนะฮะกับราคาค่าตัวเพียง 359,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,100 นะคุณผู้ชม นะครับรายได้ 15,000 นะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับโอ้โหคุ้มสุดๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top Auto ด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ